เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ 032 611 150 ต่อ 114 เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนที่ประกอบกิจการ และมีความประสงค์ จะประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหารหรือการต้มอาหาร สอบถามแจ้ง ตามพรบการสาธารณสุข พ.ศ. 2565 และที่แก้ไขเพิ่มเติม
อีกนิดเดียวแต่ต้องเติมแล้ว เขาบีบแก้มนิดแล้ว
หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
อันละ5 บาทจ้า
หมายเลขโทรศัพท์ 032 611 150 ต่อ 1 สำหรับข่าวต่อไปนะครับ เทศบาลเมือง ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ขอเติมวิปสักครู่นะคะ
ผู้ใช้รถใช้ถนนและทางข้ามทางม้าลายทุกท่าน ร่วมใจปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยขอให้ผู้ใช้รถสังเกตไฟจราจร
เติมขวดนี้ก่อนกี่ชิ้นคะ
ป้ายเตือนและชะลอความเร็ว
4 ชิ้น 20พอดีใส่ถุงไหมคะ
ก่อนถึงทางม้าลาย
เติมขวดนี้ก่อน
คนข้ามทางม้าลายควรระมัดระวังตลอดเวลา มองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่าไม่มีรถหรือรถหยุดแล้ว จึงค่อยข้าม
กี่ชิ้นคะ
เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน
ชิ้นเดียวนะคะ 15 บาทจ้า
จากปัญหาอุบัติเหตุทางถนน
ขอบคุณค่ะ
ขับรถระวังคนข้ามถนนระวังรถ
อะไรดีคะ โอแก้วไหนครับเล็กกลางใหญ่
ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ใหญ่นะคะใหญ่ 25 ค่ะ
เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน
เติมอันนี้ก่อนนะ
และทางข้ามทางม้าลายทุกท่าน
อันเนี้ย
ร่วมใจปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยขอให้ผู้ใช้รถสังเกตไฟจราจรป้ายเตือน และชะลอความเร็วก่อนถึงทางม้าลาย คนข้ามทางม้าลายควรระมัดระวังตลอดเวลา มองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่าไม่มีรถหรือรถหยุดแล้วจึงค่อยข้าม เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน จากปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ขับรถระวังคน ข้ามถนนระวังรถ ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับการแจ้งระบบเสียงไร้สายขัดข้อง
2 ชิ้น10 บาทค่ะ
ทางเทศบาล ได้ทำ QR code แจ้งระบบเสียงไร้สายขัดข้อง
ทอน10 บาทต่างทอนจ้าต่างทอนครับ
และนำไปติดไว้ที่เสาลำโพงเสียงไร้สาย
ใส่ให้น้องผู้ชาย
ทุกจุดในเขตเทศบาลแล้ว หากพบเหตุระบบเสียงไร้สายขัดข้อง ทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. เข้ากลุ่มไลน์ตาม QR code ที่ติดไว้